ตอนนี้ปัญหาว่าด้วยเรื่องของการสังหารใจกลางกรุงเทพมหานคร
อืม
ที่ราชประสงค์สะเทือนเลื่อนลั่นกันไปทั่ว
ต่างชาติเสียชีวิตหกรายเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ไม่ใช่
ในหกรายในการเสียชีวิตนี้มีปมน่าสงสัย
มีที่ไหนที่คนที่มีปัญหาด้วยกันว่าด้วยเรื่องของการสนับสนุนเกื้อกูลเงินกู้ต่อกันมาเคลียร์กันที่ประเทศไทยครับ
สารพัดปมสุดประหลาด
สุดประหลาดอีกหนึ่งคนกลุ่มนี้เดินทางมาจากเวียดนามคนละเที่ยวบิน
มีอะไรบ้าง
เข้าห้องพักคนละเวลากัน
เออหนึ่งแล้ว
หนึ่งนะ
นะ
สองข้อมูลการ booking การจองห้องพักจองเจ็ดคนแต่เช็คอินห้าคนเสียชีวิตไปหก
ครับ
คนทั้งหมดเดินทางเข้ามาประเทศไทยไม่ได้มาเพื่อเสียชีวิตแต่น่าจะมีการทำให้ตายใช่หรือไม่นี่สารพัดปมเลยครับ
ครับ ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของกระบวนการสอบสวนยังเป็นประเด็นที่ผู้คนทั้งประเทศให้ความสนใจครับ
ครับ
เมื่อเกิดการสังหารกันอยู่ที่โรงแรมหนึ่งใจกลางราชประสงค์ดาวทาวของกรุงเทพมหานครครับ
ต้องบอกว่าถึงตอนนี้แม้จะมีการแถลงและก็ดูเหมือนจะมีความชัดเจนบอกสังคมชัดเจนแล้วว่าเป็นฆาตกรรมเป็นการสังหารเนื่องจากความขัดแย้งส่วนตัวหลอกการลงทุนอะไรแต่นะกู้หนี้ยืมสินนะแต่ต้องบอกว่าการสังหารครั้งนี้ฮะหกศพครั้งนี้ มีช่องโหว่ของข้อเท็จจริงเนี่ยอยู่จำนวนมากให้สงสัย
ใช่
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าสังหารซ่อนเงื่อนเนี่ยไม่ผิดจากนี้ฮะ
ต่างชาติสัญชาติ
ครับ
อเมริกันและสัญชาติเวียดนามที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยดูดีๆคนนี้ เชอริงชางเนี่ยเข้าห้าครั้ง
จาง
คนนี้หนึ่งครั้ง
เออ
คนนี้เดินทางเข้าประเทศไทยสิบเจ็ดครั้ง
เออ
คนนี้หนึ่งครั้ง
ครับ
คนนี้เข้าไทยสิบเอ็ดครั้ง
แล้วก็
คนโน้นเข้าไทยสามครั้ง
และที่ตอนนี้ที่ตำรวจแถลงว่าผู้ที่แบบก่อเหตุนะ
อืม
เชอรีนจางใช่ไหมเชอรี่จาง
เชอรินจางเข้าไทยห้าครั้ง
เออ ครับ
คุณคิดว่าคนที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยห้าครั้งเนี่ย
ครับ
สิบเอ็ดครั้งเนี่ยมันธรรมดา
ก็ไม่ธรรมดา
มาทำธุรกิจมาเที่ยว
ไม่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 ใช่มาเที่ยวแน่นอนไม่ทำธุรกิจแน่นอนเพราะถ้ามาสิบสี่เพื่อเช็คเอาท์สิบห้าเนี่ยคนเที่ยวต้องสับซึ่งซึ่งซึ่งคนเที่ยวต้องสามวันขึ้น
อ่ะ มีที่ไหนที่คนที่มีปัญหาด้วยกันว่าด้วยเรื่องของการสนับสนุนเกื้อกูลเงินกู้ต่อกัน
ครับ
มาเคลียร์กันที่ประเทศไทยครับ
เออนี่ก็คือจุดแผนผังในห้องนะให้เห็นว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ตรงไหนเสียชีวิตตรงไหนในในหกศพใช่ไหม
ครับ อ่า
คุณเชอรี่เชอรี่เชอรีนจางเนี่ยยังอยู่ทางเข้าประตูคนที่หนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมคนที่หนึ่งเลยที่แบบนั่นแหละที่มีนั่นมาอยู่อันแรก
ใช่ อืม นั่นคือพื้นที่บริเวณห้องและมาร์คบริเวณที่คนเหล่านี้
ครับ
นอนอยู่โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจและ
อืม
ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานครับ
ครับ
ตอนนี้ปัญหาว่าด้วยเรื่องของการสังหารใจกลางกรุงเทพมหานครที่ราชประสงค์สะเทือนเลื่อนลั่นกันไปทั่วทำไม
อืม ครับ
ราชประสงค์บริเวณพื้นที่เหล่านั้น เป็น center หลักการค้าของประเทศไทย
เออ
ห้าพันห้าร้อย กว่าร้านค้าอยู่ที่นั่น
อยู่อยู่แถวนั้นใช่ไหม
ศูนย์กลางโรงแรมใหญ่อยู่ที่นั่น
ครับ
การค้าเคยสูงสุดคนอยู่ที่นั่นพี่วีวันหนึ่งหกแสนคน
คือไม่แปลกนะที่จะมีคำถามว่าจะกระทบการท่องเที่ยวไหมแต่ตอนนี้ทั้งนายกทั้งอะไรนะฮะว่าไอ้นครบาลพยายามยืนยันไม่เกี่ยวเรื่องการท่องเที่ยวเพราะเป็นการเสียชีวิตในที่ปิด
ใช่ อ่า ใช่
ไม่ใช่ว่าเดินที่สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เสียชีวิตไอ้นั้นน่ะคนละเรื่องแต่
แล้วก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม อ่า
เสียชีวิตต่างชาติเสียชีวิตหกรายเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ไม่ใช่
ในหกรายในการเสียชีวิตอย่างนี้มีปมน่าสงสัย ให้ข้อคิดเนี่ยเยอะแยะหมด
เอา เอาคลี่ไปทีละปมตอบกันทีละประเด็นตำรวจบอกว่าขัดแย้งกันว่าด้วยเรื่อง
เออ ครับ
ดึงเงินมาร่วมทุนกันสิบ ยี่สิบล้านและนัดมาเคลียร์กันที่นี่และมีการใช้ยาไซยาไนด์นะครับมาทานและ
โอ้
พรากชีวิตของผู้คนไปแต่ปมใหญ่
พี่โอพี่
ยังไม่มีใครกล้าฟันธง
พี่โอในในนี้นะถามปมแรกเลยปมก่อนเนี่ยก่อนที่จะเข้าห้าปมเนี่ย
อ่า อ่า
ปมไซยาไนด์เนี่ยมันหาซื้อง่ายไหม
ถามกันว่าดูว่าตอนนี้ไซยาไนด์ฮะหาซื้อที่ไหน
เออ
ไซยาไนด์เป็นสารเคมีอันตรายครับ
โอ้
ใครไปซื้อที่ร้านขายยาก็ไม่ได้ต่างชาติจะมาซื้อไซยาไนด์ในประเทศไทยเหรอ No way
ต้องแบบรู้แหล่งจริงๆนะสนิทจริงๆนะ
ต้องรู้แหล่งจริงๆว่าซื้อจากใคร
เอาแล้วก็ถ้าเขาเขาพกเข้ามาล่ะข้ามมา
โอ้ผมว่าถ้าคนสายการบินปล่อยให้พกไซยาไนด์เข้ามาในประเทศ
ผ่าน เออ
ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางละหลวมมากๆเลยครับ
หละหลวมมากนะ
เกิดคุณบินเข้ามาคุณใส่ไซยาไนด์ไปอะไรสักอย่างในเครื่องบินทำไง
เพราะไซยา พอพูดถึงไซยาไนด์เนี่ยใครดูเจมส์บอนด์เนี่ยชอบชอบไซเนี่ยแบบชอบใช้ในจารกรรมข้ามข้ามชาตินะ
เออ ใช่ใช่
อ่ะมาดูปมไอ้นั้นปมแรกแล้วนะปมแรกเรื่องไซยาไนด์เนี่ยทำไมมันง่ายจัง
ผม ผมแรกตกลงเนี้ยเป็นการไล่ล่าหรือตามเก็บกันของกลุ่มความเห็นต่างทางการเมืองหรือไม่
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเช็คประวัติแล้ว ทั้งหกรายเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาก
ตำรวจว่าอ้าวประเด็นที่สอง
อ่าตำรวจว่า เออ
อันนี้เป็นปฏิบัติการของสายลับและจารชนที่เกี่ยวข้องกับการจารกรรมใดๆหรือไม่ ไม่มีคำตอบ
แต่แต่ผมได้คุยกับความมั่นคงบางส่วนเขาไม่ทิ้งตรงนี้ฮะ อาชญากรเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งตรงนี้
ฝ่ายความมั่นคงก็ยืนยันกับผมว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่เซนซิทีฟมาก
เออ
ต่อมามีการมีความขัดแย้งกันเรื่องมรดกเรื่องผลประโยชน์แล้วนำมาสู่การสังหารหมู่กันหรือไม่
ไอ้นี้ที่ตำรวจพยายามแถลงว่าเป็นการหลอกการลงทุนเรื่องกู้หนี้ยืมสินเข้าข่ายตรงนี้ไหมเข้าข่ายตรงนี้
อ่า เข้าข่ายตรงนี้ อ่า
แต่เนี่ยข้อนี้ จะเข้าข่ายข้อนั้นว่า เอฟ บี ไอ เนี่ย
เอฟ บี ไอ หรือเจ้าหน้าที่จากหน่วยสอบสวนกลางของสหรัฐอเมริกาขอเข้าร่วมตรวจสอบไปยังโรงแรมที่เกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยไม่ได้ขอความร่วมมือหรือประสานงานไปนะ
เออไอ้ข้อนี้ เอฟ บี ไอ เนี่ยน่าจะเป็นคำถาม อยู่ในส่วนที่สองเป็นมาตรการของสายลับด้วยไหม
อ่ะ
มันเกี่ยวเกี่ยวโยงกัน
สุดท้ายจริงๆเกี่ยวข้องกับวันนี้จะมีการประชุมของรัฐมนตรีพลังงานของรัสเซียจะมาเข้าประชุมที่โรงแรมเนี้ย
เกี่ยวข้องกับ
มันมาเกี่ยวพันกันหรือไม่ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแต่วันเกิดเหตุเย็นตอนค่ำๆร่วมสามร้อยคนเต็มทั้งโรงแรมเลย
ครับ เพราะอันนี้มันเรื่องใหญ่ไง
เออ
มันเรื่องใหญ่เพราะตอนแรกเหมือนว่ามี กราดยิง
ใช่
ก่อนที่จะบอกไม่ใช่แล้วใช้ยาพิษนะ
อืม
เนี่ยไทม์ไลน์ของวันที่วันที่สิบห้า
ที่ห้องพักห้าศูนย์สองวิลล่า
โอ้นี่ เกิดเกิดไทม์ไลน์
ที่เกิดเหตุครับคนเหล่านี้เดินทางเข้าประเทศไทยต่างกรรมต่างวาระกัน
ใช่
เข้ามาแล้วมาพักอยู่ที่โรงแรมใจกลางเมืองของ ย่านราชประสงค์ครับ
ครับ
และเข้ามาจากฐานข้อมูลมีกล้องวงจรปิดว่าแต่ละคนเข้ามายังไงยังไง
เออ ครับ
แล้วสุดท้ายเช็คเอาแต่ขนของไปรวมกันอยู่ที่ชั้นเดียวครับ
เออ
และอยู่ที่ชั้นเดียวกันก่อนที่จะเกิดเหตุเสียชีวิตและแม่บ้านของโรงแรมไป ตรวจเพื่อทำความสะอาดห้องพักครับ
อ่ะตรงนั้นหลายๆท่านคงทราบที่มาที่ไปแต่สิ่งที่ต้องขยายต่อสารพัดปมสุดประหลาด
อ่ะ สุดประหลาดอีกหนึ่งคนกลุ่มนี้เดินทางมาจากเวียดนามคนละเที่ยวบิน
มีอะไรบ้าง
เข้าห้องพักคนละเวลากัน
เออหนึ่งแล้ว
หนึ่งนะ
นะ
สองข้อมูลการ booking การจองห้องพักจองเจ็ดคนแต่เช็คอินห้าคนเสียชีวิตไปหกเอาละที่ที่เช็คอินห้าคนอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นสามี เช็คในชื่อภรรยา
และคนมาเขาบอกกลับไปก่อน
กลับไปก่อน
คนที่เจ็ด
คนที่เจ็ดกลับไปวันที่สิบกรกฎาคม
อ่าว่าไป
ทั้งหมดเสียชีวิตของห้องคนในห้องพักของคนเวียดนามสัญชาติอเมริกัน
ชั้นห้า
อ่า
ชั้นห้า
มีลักษณะเรียกไปรวมพลกันนะ
แล้วฆาตกรรมอ่ะ
ใช่
มามามาแล้วก็
พรึบ
ตายปลึบฆาตกรรมแบบนั้นนะ
อ่า
โอเค
ต่อมาตำรวจตรวจสอบพาสปอร์ตหมด ปูมหลังของแต่ละคนไม่ได้มาท่องเที่ยวนะ
และไม่ได้มาทำธุรกิจเนื่องจากเข้าเช็คอินที่โรงแรมสิบสี่เช็คเอาท์สิบห้าคือคนทำธุรกิจกับคนท่องเที่ยวเนี่ยเขาใช้เวลามากกว่านี้
ใช่
อ่า
ต่อมาทั้งหมดเสียชีวิตราวสี่โมงเย็นของวันที่สิบห้ากรกฎาคม
ครับ
จากการตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ในช่วงเวลา สิบหก นา สิบหกนาฬิกา
อืม
นะครับของ
ส่วนอาหารทั้งหมดสั่งมารับประทานตั้งแต่วันที่สิบห้าประมาณช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนะมีร่องการดื่มเฉพาะน้ำชากาแฟ
อืม มี อ่า คนทั้งหมด
นี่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 พี่โอ
มีปมอีกพี่วีคนทั้งหมดเดินทางเข้ามาประเทศไทยไม่ได้มาเพื่อเสียชีวิต
ครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ
แต่น่าจะมีการทำให้ตายใช่หรือไม่นี่สารพัดปมเลยครับ
ครับ ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของกระบวนการสอบสวนของตำรวจของประเทศไทยครับ
อ่ะมาถึงคำถาม เอฟ บี ไอ ขอแจมไอ้นี่น่าสนใจเหมือนกัน
อืม อันนี้น่าน่าสนมาก
ครับ
เอฟ บี ไอ หรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยสอบสวนกลางของสหรัฐเนี่ยเข้ามาตรวจสอบโรงแรมณที่เกิดเหตุทั้งทั้งที่ตำรวจไทยไม่ได้แจ้งหรือร้องขอ
แต่เขาก็ไปอ้างว่ามีสัญชาติ
สัญชาติอเมริกันอยู่สองคน
อเมริกันอยู่สอง เวียดนามเชื้อชาติเวียดนามสัญชาติอเมริกันอยู่สองท่าน
อ่าเนี่ยเหตุที่เขาอ้าง แต่ฝ่ายไทยยังไม่อนุญาต
ครับ
เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแน่นอนแต่มันเกี่ยวกับว่ามีผู้เสียชีวิตที่เป็นต่างชาติมาอยู่ในเมืองไทยและเสียชีวิตพร้อมกันหกราย
ครับ
ในโรงแรมใจกลางเมือง มันไม่ใช่เรื่องที่มีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นและการท่องเที่ยวแต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับประเทศไทยครับ
อ่ะมาดูข้อมูลพื้นฐานและก็พยานหลักฐาน
อืม
เบื้องต้นว่าอย่างไงบ้างผู้ก่อเหตุน่าจะอยู่ในกลุ่มผู้ตายนี่ตอนหลัง
อ่าตำรวจบอก
ผู้ก่อเหตุน่าจะอยู่ในกลุ่มผู้ตาย
เหตุเพราะประตูล็อกเปิดไปจากข้างนอกไม่ได้และ
จากวงจรปิดไม่มีคนลอบเข้าออกจากห้องหลังจากคนกลุ่มนี้เข้าไปในห้อง
อืม
แต่ประเด็นนี้ยังสรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้
อืม
นะเพราะอาจจะมีมุมที่กล้องจับไม่เจอเออใช่ไหมน่าสนใจนะ
อ่าอันนี้ ทางเจ้าหน้าที่สอบสวนนะ
เออ
อ่าต่อมาค่อนข้างชัดเจนชัดเจนแล้วการเสียชีวิตเกิดจากการวางยาพิษ
ซึ่งตอนนี้มุ่งไปที่ไซยาไนด์ก็มีคำถามต่ออีกนำมาได้ยังไง
อ่า นำมาได้ยังไงต่อมาตรวจสอบประวัติของผู้เสียชีวิตทั้งหมดแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งในเวียดนามและสหรัฐแรงจูงใจต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกระยะหนึ่งเพื่อความชัดเจนแต่ตอนนี้
และ ซึ่งตอนนี้ มองว่าเป็นหลอกเรื่องการลงทุน
สอบจากพยานสอบจากทายาทแล้วตั้งประเด็นว่ามีการฆ่ากันตายเพราะขัดกันซึ่งผลประโยชน์จากการดึงมาร่วมลงทุน
ยังมีคำถามต่อยังสงสัยต่อยังไม่จบข้อที่หนึ่ง
อืม ตกลงเนี่ยคนที่ฆ่าเนี่ยเป็นหนึ่งในหกที่เสียชีวิตและฆ่าตัวตายไปด้วยใช่ไหม
<laughs> เขาไปทำ
เขาว่างั้น
ตำรวจบอกว่า
เอ้า แล้วคนที่ฆ่าคนอื่นตายแล้วมากินยาตายเนี่ยคิดว่ามันง่ายเหรอ
<laughs>
นะ ตรงนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ตั้งปม
เออ
สองไซยาไนด์เนี่ยที่ระบุเป็นสารพิษอะพี่บีเอามาจากไหน
เออ ครับ
ไอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่นะ
เออ
ถ้าซื้อในประเทศได้
ครับ
มีปัญหาถาพกพามาจากต่างประเทศได้มีปัญหาอีก
ครั้บ ก็มีปัญหา <laughs> มีปัญหาอีกข้อเท็จจริงในคดีหากกระทบกับภาพลักษณ์ประเทศไทยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับสำคัญคืออย่าไปเบี่ยงประเด็นหากกระทบก็ต้องกระทบ
อืม
นะฮะ
การก่อเหตุครั้งนี้แสดงว่ามีการวางแผนมาเป็นอย่างดีใช่ไหม
เออใช่
จึงมีการนำคนมาอยู่ห้องเดียวกันและให้กินน้ำกินท่าสั่งอาหารมากินร่วมกัน
ครับ
และเสียชีวิตในเวลาเดียวกันอ่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามบอกว่าเขาจะพยายามที่จะญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นแต่พอดีเรื่องวีซ่าเลยคิดว่ามาที่ไทยดีที่สุด
อ่า ประเด็นเจ้าหน้าที่บอกว่าคนกลุ่มนี้
ครับ
น่าจะระแวงกันอยู่แล้ว
อืม
จึงนำยามาวางแต่ปฏิบัติการในรอบนี้
ครับ
ผมว่ามันยังมีปมปัญหาที่สารพัดปมที่ชี้แจงกันยังมีปัญหา
ซึ่งตอนนี้เขาชี้ไปเรื่องนี้แหละปมหนี้สิบล้านบาทมีการทวงถามมาตลอดและก็ผู้ที่แบบตอนนี้ที่ว่าผู้ก่อเหตุเขาชี้ไปเนี่ยฮะเชอริน
อ่า อ่ะ
จางเนี่ยแหละ
อ้าวพี่วีเอาเอาเอาสามัญสำนึกของชาวบ้านทั่วไป
ครับ ครับ
เราทะเลาะกับเจ้าหนี้ทวงกันมากมาย จะนัดกันมาเคลียร์หนี้ที่ประเทศไทยเหรอ
ครับ อ่า
จะนัดไปเคลียร์หนี้ที่ญี่ปุ่นเหรอ
ครับ
จะนัดไปเคลียร์หนี้ที่สหรัฐอเมริกาเหรอ แล้วถ้านัดเคลียร์หนี้พี่วีไปไหม
ไม่ไม่ไปดิไปไปเหรอ
อ่ะเห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องบางเรื่อง
ครับ
มันมีปมซับซ้อนอยู่นายกรัฐมนตรียืนยันว่าเรื่องนี้ไม่กระทบกับการท่องเที่ยวและการเชื่อมั่น
ครับ
เพราะเรื่องนี้เป็นการฆาตกรรม
เออ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้เป็นการขัดแย้งกันเองและวางยากันเอง
ครับ
ไม่เกี่ยวพันกับเรื่องใดๆทั้งสิ้น แต่อย่าเพิ่งทิ้งปมสารพัดปมที่ยังหาคำตอบไม่ได้นิติเวชของจุฬาเนี่ย
พยายามยืนยันว่าไซยาไนด์
ยืนยันว่าไซยาไนด์พบไซยาไนด์แต่ไซยาไนด์ที่พบอ่ะใครเป็นผู้กระทำครับ
ครับ อืม
เรื่องนี้เป็นปมใหญ่ครับพี่วี
แต่เรื่องของการท่องเที่ยวต้องบอกว่าที่นายกพูดถูกต้องว่าเรื่องนี้อย่าไปโยงถึงขนาดนั้นนะไม่ได้เกี่ยวเลยเรื่องการ
อ่า ใช่ ไม่เกี่ยวการปล้นทรัพย์
ปล้นทรัพย์หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงภายใน
อืม
ไปฟังนายกรัฐมนตรีครับ
อยู่สรุปอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วก็ยังพยายามคอยเรื่องของหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่สพฐหรือว่าที่โรงพยาบาลจุฬาที่ทำการผ่าศพศพอยู่นะครับแต่จากการสันนิษฐานเรื่องต้นเป็นเรื่องภายในกันเอง นะครับไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องของการปล้นทรัพย์นะครับหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงภายในเราไม่เกี่ยวสรุป
อันนี้มุมมองของนายกที่รับรายงานเข้ามาแล้วก็ผมว่าเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับท่องเที่ยวโดยตรงนะฮะแต่จะเรื่องเกี่ยวกับอะไรตรงนี้ฮะ
อืม ไม่เกี่ยว แต่มันเกี่ยวการท่องเที่ยวและความประหลาดใจในบางเรื่องว่าด้วยเรื่อง
ยัง
ซ่อนเงื่อนจากเหตุสังหารหมู่หกศพที่ใจกลางดาวเทาของประเทศไทยครับ
คนต่างชาติมาเสียชีวิตเมืองไทย ถึงหกรายก็ยังเป็นซ่อนเงื่อนเป็นคำถามอีกมากมาย